สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของพี่นกทุกท่านนะคะ มีเสียงดังนิดนึง บ้านพี่นกอยู่ใกล้ถนน วันนี้พี่นกมีความกังวลนะคะ มีความกังวลอยู่ สองเรื่อง เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่า หลายๆท่าน สวัสดีค่ะ หลายๆท่านนะยังมีความกังวลเรื่องการไม่กล้ารับประทานอาหารทะเลนะคะพี่นกก็ไปหาข้อมูลนะคะ พี่นกก็ไปหาข้อมูล ก็ได้ข้อมูลมาว่า อาหารทะเลกินได้นะคะ กองควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ยืนยันให้เราแล้วว่าอาหารทะเลที่ตลาดมหาชัยนะคะ ตลาดกลางกุ้ง สามารถรับประทานได้ตามปกตินะคะ แต่เนื่องจากว่าให้แบบมีการมาตรการในการควบคุมโรคนะคะ ให้เรา กินอาหารที่ปรุงสุก แล้วก็กินร้อนช้อนส่วนตัว รักษาเรื่องความสะอาดนะคะ อาหารทะเลกินได้ตามปกตินะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะคะ แฟนเพจของพี่โน้ตหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นผู้กินรับกินอาหารทะเลหรือว่าขายอาหารทะเลหรือว่าเป็นผู้ผลิตอาหารทะเลนะคะ ให้มีความ เข้าใจแล้วก็มีความ รู้หรือว่าที่จะแนะนำนะคะ ถ้าสมมติเราเป็นคนขายอาหารทะเลนะคะ เราต้อง รีบแนะนำลูกค้าว่าการแนวทางในการรับประทานอาหารทะเลต้องรับประทานอาหารที่ปรุงสุก เนื่องจากว่าตอนนี้จะมีการควบคุมโรคเนาะ มีการควบคุมโรคแล้วก็ให้ความร่วมมือรับประทานอาหารที่ปรุงสุก กินอาหารที่ร้อนๆแล้วก็สวัสดีค่ะน้องเหมย กินอาหารร้อนแล้วก็ มีช้อนส่วนตัวนะคะ รักษาความสะอาดก็คืออาหารทะเลเนี่ยรับประทานได้ตามปกติ ก็อันเนี้ย คือมีพี่นกมีเพื่อนบางท่านนะ ยังมีความคิดว่าไม่กล้ารับประทานอาหารทะเลนะ มีความรู้สึกว่าอาหารทะเลน่ะ มีติดเชื้อได้ ก็เลยแบบว่าพี่นกมีความร้อนใจนะ มีความกังวลใจแทนพี่น้อง ชาวทะเลนะ ชาวสมุทรสงครามเพชรบุรี สมุทรปราการ หรือว่า โซนทะเลที่มีการค้าขายอาหารทะเลนะคะ มีความกังวลก็เลยแบบว่าวันนี้จะมาคุยนะ อย่างน้อยๆก็ ไม่รู้กี่ท่านนะคะ ได้ฟังได้ยินที่พี่นกได้คุยสื่อสารเนี่ย ก็คือพี่นกไปดูในข้อมูลเกี่ยวกับกองควบคุมโรคนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขกล่าวยืนยันตั้งแต่จริงตั้งแต่วันที่ 18 แล้วนะว่าอาหารทะเลรับประทานได้ สวัสดีลูกเหมย อาหารทะเลกินได้นะคะ แต่ว่าให้เรากินร้อนๆปรุงสุก แล้วก็มีช้อนกลางนะ มีช้อนไม่ใช่ช้อนกลาง ช้อนส่วนตัว รักษาความสะอาด ก็พี่นกก็มาสื่อสาร สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของ ร้านอาหารหรือว่าเป็นคนรับประทานอาหารหรือว่าเป็นคนที่ผลิตอาหารทะเลนะคะให้มีความตั้งหลักนะให้มีความตั้งหลักให้มีการเตรียมพร้อมในการ ไม่ว่าจะเป็นขายว่าแม่ค้าปรุงอาหารหรือว่าเป็นคนผลิตอาหารทะเลนะคะว่าต่อไปนี้เราจะมีการดูแลเรื่องความสะอาด เพื่อให้ผู้บริโภคนะได้รับประทานอาหารที่สะอาดแล้วก็ไม่ติดเชื้อนะคะก็คือ กินได้ตามปกติอาหารทะเลกินได้ตามปกติอันนี้พี่นกดูมาจาก ข้อมูลกองควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็อันนี้พี่นกมาสื่อสารนะคะเพื่อความสบายใจของหลายๆท่านที่ยังไม่กล้ารับประทานอาหารทะเลเพราะว่ามีความคิดว่าอาหารทะเลติดเชื้อมีความ กลัวว่าจะติดเชื้อโรคเนาะวันนี้พี่นกก็มา บอกเพื่อความสบายใจของทุกๆท่านนะคะแล้วก็ พี่นกก็มีความเป็นห่วงนะพี่น้องของพี่นกทุกคนที่เป็นคนทะเลเนาะเป็นคนทำมาค้าขายที่เป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะอีกเรื่องนึง คือเนื่องจากความกลัวความตระหนกต่างๆเรื่องเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะทุกคนก็จะมีความกลัวเราจะไปบอกว่าอาหารทะเลกินได้ไม่ติดเชื้อนะก็พี่นกก็พูดได้ใครๆก็พูดได้ ในข้อมูลแพทย์ก็มายืนยันแต่ว่าหลายๆท่านก็จะมีความรู้สึกว่า วัคซีนที่ดีที่สุดในการที่เรา จะไม่เป็นโรคหรือไม่ติดโรคเขาก็คือเป็นการดูแลตัวเขาเองการดูแลตัวเขาเองคือเขาไม่ประมาทเขาไม่เชื่อใครเขาเชื่อตัวเอง พี่นกก็เลยมีความเป็นกังวลอีกว่าแล้วถ้าสมมติว่าคนยังไม่รับประทานอาหารทะเลแล้วคนที่ผลิต อาหารทะเลเนาะคนที่แม่ค้าค้าขายอาหารทะเลจะทำยังไงต่อไปพี่นกก็มา แชร์ว่าเราควรจะมีอาชีพที่2ที่3นะคะ เราควรจะมีอาชีพที่2ที่3กันจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนค้าขายอาหารทะเลทุกท่านนะคะทุกท่านเลยเพราะว่ามันส่งผลรวนไปหมดไม่ว่าจะเป็นทางด้านทัวร์การโรงแรมการท่องเที่ยวต่างๆนะมันรวนไปหมดเลยพี่นกก็เลยว่า เราควรจะมีอาชีพที่2อาชีพที่3กันเพื่อความอยู่รอดนะเพื่อความอยู่รอด เราไม่ต้องรอให้สถานการณ์หรือว่าโรคระบาดมันหมดไปแล้วเราค่อยคิด พี่นกแนะนำนะคะว่าให้เราคิดอาชีพที่2อาชีพที่3ไว้ได้เลยนะคะเพื่อเราป้องกันตัวเองเซฟตัวเองให้เราเป็นบุคคลที่ มีรายได้นะ ดูแลตัวเองได้นะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่คิดตั้งแต่ตอนนี้เราไม่เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เพราะเราไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่า โรคโควิด -19 จากไปแล้วเราจะมีเชื้อโรคอันอื่นติดมาอีกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดอาชีพที่2อาชีพที่3ได้เลยบางท่านนะคะ มี2อาชีพแล้วก็คิดอาชีพที่3นะคะ บางท่านมีอาชีพเดียวเป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลหรือว่าเป็นคนผลิตอาหารทะเล มีอาชีพเดียวเลยตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานะคะ ให้คิดอาชีพที่2คิดอาชีพที่2ได้เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ อาชีพที่2ทำอาชีพอะไรดีนะคะ อย่างที่พี่นกเคยแชร์ไว้ก่อนหน้านี้ว่า กระแสโลกของปีหน้า 2021 นะคะ กระแสโลกอย่างเช่นมันจะมีเรื่องของสภาพแวดล้อมนะเขารณรงค์ในการรักษาสภาพแวดล้อม เนื่องจากว่าฝุ่นเนาะ PM 2.5 นะ การรักษาสภาพแวดล้อม เราก็มานั่งคิดว่าอาชีพอะไรที่มันช่วยรักษาสภาพแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าการ ปลูกผักที่ไม่ใช้สารเคมีหรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีหน้ากากเนาะหน้ากากอนามัย หลายๆอย่างสินค้าอะไรก็ได้นะคะ ที่มันไปสอดคล้องกับเรื่องสุขภาพ เรื่อง ความปลอดภัยทางการแพทย์นะมีเรื่องการแพทย์นะที่เขาพัฒนาทางการแพทย์ให้เป็นแบบว่า เป็นเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกันยกใหญ่นะพูดตามภาษา บ้านๆนะก็คือพัฒนาการเป็นยกใหญ่เลยเรื่องการแพทย์นะคะ เพราะเนื่องจากว่าโรคระบาดโควิด -19 นะเพราะว่าอนาคตเนี่ย ทางการแพทย์เดาว่าจะมีโรคระบาดอื่นๆตามมาเขาก็เลยจะเร่งพัฒนาทีนี้อะไรที่เป็นอาชีพสอดคล้องกับ ความ เป็นอนาคต พี่นกก็เลยมองว่าอย่างเรื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างเรื่องการรณรงค์เรื่องรักษาสภาพแวดล้อมนะมันเอามาแปลงเป็นอาชีพได้มากมายมหาศาลนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะทำยังไงให้ รับประทานอาหารสะอาดให้เราเป็นคนสุขภาพดีโอ้มันก็ไปเกี่ยวเรื่องกับอาหารเนาะไปเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไปเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย ไปเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพมันมากมายมากมันเยอะมากเลยพี่นกก็เลยว่าให้ลองคิดอาชีพที่2อาชีพที่3เผื่อไว้เลยแล้วเริ่มทำทีละเล็กทีละน้อยนะคะมันจะส่งผลทำให้ถึงวันหน้าอาชีพที่เป็น เราทำอยู่เดิมมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์แล้วเราก็ ทำอาชีพที่2ได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเสียขวัญหรือว่าไม่ต้อง ตกใจมากเพราะว่าเรามามีอาชีพที่2ที่3รองรับอยู่นะคะ ก่อนที่สถานการณ์มันจะเลวร้ายหรือสุขภาพจิตเราเสียไปมากๆนะคะ เราจะคิดอะไรยาก อันเนี้ยวันนี้พี่นกก็มาแชร์2เรื่องนะ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ร้อนใจนะคะ ด้วยความที่แบบว่าบ้านพี่นกเป็นอยู่โซนทะเลเนาะ แล้วก็มีความเป็นห่วงพี่น้อง ที่ประกอบอาชีพประมงที่ค้าขายอาหารทะเลนะคะ ว่าจะมีการปรับตัวในการทำอาชีพใหม่ยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับชาวบ้านเนาะ เป็นชาวบ้านที่แบบว่าทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะคะ การที่จะเปลี่ยนอาชีพแล้วก็ให้เข้ากับยุคสมัยเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่ เพราะฉะนั้นให้เริ่มเตรียมอาชีพที่2ที่3ไว้ได้เลยนะคะ ก็ หากท่านใด มีไอเดียเนาะ มีไอเดียหรือว่า ในการ ประกอบอาชีพใหม่ๆ พี่นกก็แนะนำเรื่องนึงก็คือว่าการที่เราเปิดเพจ เรายังไม่ได้ใช้เงินนะคะ เราเปิดเพจไม่ได้ใช้เงิน การที่เรามาสื่อสาร ไลฟ์สดหรือว่ามาแนะนำตัวว่าเราเป็นใคร เราทำมาหากินอะไร เรามีวิธีการ ผลิตสินค้าของเรายังไง มีอะไรเป็นสินค้าบ้างนะ มาแสดงตัวให้ คนในประเทศไทยมี 70 ล้านคนนะคะ ปกติเราค้าขายอยู่ในวงแคบ อาจจะรู้จักเราประมาณสัก 1 ล้านคนเนี่ยดีสุดเลยนะ 1 ล้านคน แต่ว่าคนในประเทศไทยมี 70 ล้านคนนะคะ อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะ บอกว่าคนไทยนะ ซื้อของออนไลน์มากที่สุดในโลกนะ จากประสบการณ์พี่นกเองนะ วันนี้พี่นกว่า พี่นกแช่เม็ดผักบุ้งแล้วมันไม่ดี พี่นกก็เลยไปซื้อเม็ดผักบุ้งใหม่ ปรากฏว่าโลนึงอะ ตามร้านที่พี่นกวิ่งรถผ่านอะที่จะไปซื้ออะ มันขาย 220 ต่อ 1 กิโลนะคะ พี่นกกลับไปดูในออนไลน์ ใน Shopee ใน Lazada ปรากฏว่ามันขายแค่ 120 อันเนี้ยพี่นกก็มีความคิดว่า ตลาดตามตึกตามคูหาตามตลาด ไม่ใช่ว่าคนไม่เดินไปซื้อของนะคะ คนเดินไปซื้อของค่ะ แต่ว่าราคาสินค้าน่ะมันแพงกว่า ที่เขาจะซื้อออนไลน์นะคะ เขาก็จะกลับมาซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ เพราะว่า สินค้าเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันหมดทุกอย่างเลย แต่กลายเป็นว่าของออนไลน์ถูกกว่า อันนี้มันส่งผลทำให้ เราคนที่คิดจะค้าขายนะคะ เราก็ ทำตามกระแสเลย เราก็ขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์น่ะมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมีหน้าร้าน เราไม่ต้องไปลงทุนเช่าตึก เช่าแผง เราไม่ต้องออกแรงขับรถไปที่อื่นนะคะ เราแค่ เปิดหน้าจอถ่ายทอดสดแล้วเราก็โชว์สินค้าของเรา แล้วเราก็บริการให้มีความซื่อตรงนะ ให้มีความซื่อตรง มีความจริงใจต่อผู้บริโภคนะคะ ก็จะทำให้เรา ขายได้ อันเนี้ยพี่นกก็ เจอกับประสบการณ์ตัวเองมาใหม่ๆวันนี้เลยเรื่องเมล็ดผักบุ้งนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นครั้งที่2ครั้งที่3แล้วอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆจะเล่าให้ฟังหนาหูมากว่าการซื้อของตามร้านอะตอนนี้คือแพงแต่ว่า มันเป็นเสน่ห์ตรงที่ว่าเราได้เลือก ได้หยิบได้จับอันนี้คือเรามีความสุขในสิ่งนั้นแต่ว่าในเมื่อเราซื้อยี่ห้อทุกอย่างเดียวกันหมดเลยแต่ว่ามันแพงกว่า กันเป็นหลักร้อยนะก็เลยมีความรู้สึกว่า เราก็ต้องกลับมาซื้อของออนไลน์เพราะว่ามันก็ทำให้เราแบบว่าไม่เป็นผู้ บริโภคที่แบบเสียเปรียบเนาะเสียเปรียบ วันนี้พี่นกก็ มารบกวนเวลาสั้นๆนะลูกก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านที่เข้ามาในระหว่างที่พี่นกไลฟ์สดอยู่แล้วก็ เข้ามาหลังจากที่พี่นกจบไลฟ์สดแล้วนะคะก็พี่นกมีความเป็นห่วง ก็มาอยากมาแชร์แล้วก็อยากมาสื่อสารอยากมาแบ่งปันหากท่านใดเห็นว่าข้อมูลที่พี่นกพูดคุยนะมีสาระประโยชน์พี่นกก็ ขอบคุณแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะก็พี่นกขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุข แล้วก็ มีความสุขกายสบายใจให้มีความโชคดีมีชัยนะคะให้มีความมั่งคั่งในชีวิตของตัวเองทุกๆด้านที่ตัวเองปรารถนา ด้วยความรักพี่นกเซลล์อัจฉริยะสวัสดีค่ะ